สวัสดีค่ะชาวลัคนาราศีพิจิก พบกับการดูดวงประจำเดือนเมษายน 2565 ชาวลัคนาราศีพิจิก เป็นราศีธาตุน้ำกลางธาตุเนาะมีสัญลักษณ์ประจำราศีก็คือแมงป่องมีดาวพระอังคารเป็นดาวประจำราศีนะคะ แล้วก็ชาวราศีเนี่ยได้มาจากช่วงวันที่เกิด ก็คือเป็นผู้ที่เกิดในช่วงประมาณวันที่ 16 พฤศจิกายนจนถึงวันที่ 15 ธันวาคม ส่วนลัคนาเนี่ยจะได้มาจากการนำวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดสถานที่เกิดมาคำนวณวางลัคนาแล้วจึงได้เป็นลัคนาราศีพิจิกนะในเดือนเมษายนนี้มีอะไรเกิดขึ้นกับชาวลัคนาราศีพิจิกบ้างมาดูกันเลยนะคะดาวประจำตัวคือดาวพระอังคารเนี่ยวันที่1ถึงวันที่6อยู่ตรง ราศีมังกรภพสหัชชะมีการติดต่อสื่อสารพูดคุยกับเพื่อนฝูงญาติพี่น้องต่างๆนะมีการเดินทางระยะใกล้อยู่บ่อยๆเนาะแล้วก็พอ หลังวันที่7น่ะตั้งแต่วันที่7เป็นจนถึงสิ้นเดือนเนี่ยก็มาอยู่ตรงภพพันธุช่วงที่อยู่กับ ช่วงที่อยู่ตรงราศีมังกรเนาะอันนี้จะอยู่คู่กันกับดาว พระเสาร์คู่นี้คู่อุบัติเหตุคู่ผ่าตัดนะอันนี้ให้ระมัดระวังเรื่องอุบัติเหตุเป็นพิเศษ มันเป็นคู่อุบัติเหตุคู่ผ่าตัดก็จริงแต่มันจะโดดเด่นในเรื่องของ อุบัติเหตุนะให้ระมัดระวังในเรื่องของการเดินทางต่างๆอุบัติเหตุจะเกิดขึ้นได้ง่ายๆเนาะหรือว่าอีกสิ่งหนึ่งคือการติดต่อพูดคุยเข้าสังคมต่างๆคำพูดคำจาให้ระมัดระวังด้วยมันจะส่งผลในเรื่องของการเข้าใจผิดทะเลาะเบาะแว้งกันได้ง่ายๆเนาะพอหลังวันที่7ความเบาบางในเรื่องของอุบัติเหตุแล้วก็การทะเลาะเบาะแว้งกับคนรอบข้างเนี่ยจะเบาลงแล้วก็ไปอยู่ตรงภพพันธุเนี่ยเกี่ยวเนื่องเกี่ยวพันกับคนในครอบครัวแล้วก็ไปอยู่คู่กับดาวคู่มิตรอย่างดาวพระศุกร์เนาะดาวพระศุกร์เป็นเจ้าเรือนภพปัตตนิแล้วก็ภพวินาศนะสิ่งต่างๆก็มีการพูดถึงความหลังแล้วก็เกี่ยวเนื่องเกี่ยวพันกับ คู่ครองคนรัก ติดต่อกับครอบครัวมีในเรื่องของความสัมพันธ์ต่างๆทำกิจกรรมพากันไปไหว้พระอะไรต่างๆทำเอาหงอาหารร่วมกันอะไรประมาณนี้นะได้มีเวลาอยู่ร่วมกันที่บ้านนะหรือว่าบางทีก็ มีเวลาได้ตรวจสอบบ้านช่องเนาะว่ามัน มีความสมบูรณ์หรือว่าอยากจะปรับปรุงให้บ้านตรงไหนให้บ้านมันดีบ้างอะไรเงี้ยแล้วก็มีเกณฑ์ที่จะได้บ้านใหม่นะเพราะว่าดาวพฤหัสในเดือนนี้ก็ย้ายราศีหลังวันที่8เป็นต้นไปเนาะเข้าไปอยู่ในภพปุตตะถึงแม้จะไม่ใช่เจ้าเรือนของพันธุโดยตรงแต่เจ้าเรือนของภพพันธุเข้าไปอยู่ในภพอริอันนี้ก็ให้ระมัดระวังในเรื่องของความสัมพันธ์คนในครอบครัวเพราะว่ามีเวลาอยู่ด้วยกันในเดือนนี้นะดาวพระราหูเป็นเจ้าเรือนพันธุเข้าไปอยู่ในภพอริส่งเสริมในเรื่องของการมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกับคนในครอบครัวหรือว่าครอบครัวมีปัญหาอะไรบางอย่างที่ต้องร่วมกันแก้ไขนะอันนี้เป็นจุดที่ ชาวลัคนาราศีพิจิกจะได้พบได้เจอในช่วงจังหวะแบบนี้แล้วดาวพระราหูเนี่ยเป็นเจ้าเรือนพันธุเนี่ยอยู่ยาวเนาะอยู่ยาวไปจนถึง ปีหน้าเลยนะคะอันนี้ก็ ให้ระมัดระวังความสัมพันธ์ไว้ก่อนนะส่วนในเรื่องของปัญหาต่างๆเนี่ยเรามีอะไรเข้ามาเราค่อยแก้ไขเพราะว่ายังไงซะดาวพฤหัสมาในมุมที่ดีนะทำให้เราตั้งสติได้แก้ปัญหาถูกจุดเนาะแต่อย่าให้อารมณ์มันขึ้นกันละกันเนาะเพราะว่ายังไงก็แล้วแต่เดือนนี้อย่างดาวพระอังคารดาวประจำตัวของตัวเองเนี่ย มาอยู่คู่กับดาวพระศุกร์ก็จริงนะเป็นดาวคู่มิตรก็จริงแต่ว่ามาอยู่ในเรือนธาตุลมเหมือนกัน ดาวธาตุลมไปอยู่ในธาตุลมเนี่ยมันค่อนข้างส่งเสริมในเรื่องของอารมณ์นะถ้าเกิดมีปัญหาหรือว่าครอบครัวเรามีอะไรบางอย่างเนี่ยก็ให้ใจเย็นๆค่อยๆคิดนะตั้งสติค่อยๆแก้ปัญหาร่วมกันทีละจุดทีละข้ออย่าใช้อารมณ์เป็นที่ตั้งเนาะอันนี้เป็นจุดที่ชาวลัคนาราศีพิจิกจะต้องระมัดระวังในช่วงจังหวะนี้นะคะ ทีนี้เรามาดูในแต่ละเรื่องกันแยกมาดูเป็นเรื่องๆกันอีกทีเนาะ ก็มาดูในเรื่องของการเงินกันนะคะการเงินของชาวลัคนาราศีพิจิกในเดือนนี้เนาะมันมีเกณฑ์ในเรื่องการนำเงินไปลงทุนอะไรใหม่ๆสร้างสิ่งใหม่ๆสร้างเป็นอาชีพใหม่ๆหารายได้ใหม่ๆเพราะดาวเจ้าเรือนการเงินก็คือดาวพระพฤหัสบดีเนาะเข้าไปอยู่ในภพปุตตะมันมีเกณฑ์เรื่องพวกนี้เข้ามามีจังหวะโอกาสมีคนแนะนำมีช่องทางใหม่ๆมีหาได้รับข้อมูลอะไรใหม่ๆหลายๆช่องทางเข้ามาทีนี้เดือนนี้เป็นเดือนเริ่มต้นเนาะดาวพระพฤหัสบดีย้ายตั้งแต่วันที่8เมษายนปีนี้ไปจนถึงเมษาปีหน้าเนาะมันจะอยู่นี่1ปีนะคะทีเนี้ย สิ่งต่างๆในเดือนนี้ที่เป็นจุดเริ่มต้นที่จะต้องมันลงทุนอะไรเงี้ย ก็ มันต้องมีแหล่งอะไรบางอย่างข้อมูลอะไรบางอย่างเข้ามาหาเราแหละนะคะแต่ทีนี้เราต้องระมัดระวังด้วยเนาะการลงทุนมีโอกาสมีจังหวะดีๆแหละแต่มันก็มีในเรื่องของจุดในเรื่องของการสังเกตในเรื่องของการเงินการทองที่เราจะต้องเอาไปลงทุนด้วยเนาะ เดือนนี้นะทำไมจะต้องระมัดระวังใช่ไหมดาว แห่งการใจกล้า การ เสี่ยงโชคนะ การทำธุรกิจเนี่ยอย่างดาวพระราหูเนี่ย ดาวแห่งความใจใหญ่อะไรบางอย่างเนาะก็ไปอยู่ในภพอริหนึ่งจุดแล้วนะ แต่อันนี้ไม่ใช่ปัญหาใหญ่ แต่ก็เป็นจุดที่ต้องระวัง จุดที่ต้องระวังอีกอันหนึ่งคือดาวเจ้าเรือนลาภะเวลาเราจะลงทุนเราต้องไปมองในเรื่องของ จังหวะโอกาส ว่าจะดีหรือไม่ดีแค่ไหนได้ 100% หรือเปล่าก็ต้องมาดูดาวพระพุธเดือนนี้ดาวพระพุธ เข้าไปสู่ตรงราศีเมษร่วมกันกับดาว พระราหูพุธวิวาทราหู โอกาสต่างๆมันมีจุดเปราะนะคะอันนี้ก็ต้องระมัดระวังเนาะการกระทำต่างๆของเราก็มีปัญหาเพราะว่าดาวเจ้าเรือนกัมมะอย่างดาวพระอาทิตย์ก็มาร่วมด้วยนะแต่ร่วมหลังวันที่14เนาะยิ่งคือมันมีความ ระมัดระวังขึ้นตามลำดับขั้นนะคะทีนี้ โอกาสเข้ามาอาจจะต้องศึกษาข้อมูลเยอะๆหน่อยที่จะต้องเอาเงินไปลงทุนยังไงอ่ะดาวพฤหัสอยู่ตรงภพปุตตะนะมีเกณฑ์นำเงินไปลงทุนแน่ๆล่ะจะไปด้านไหนเท่านั้นเองเนาะก็ ไม่ต้องรีบเนาะเพราะว่ายังไงดาวพฤหัสเนี่ย ถ้าจะทำอะไรเนี่ยต้องอยู่บนพื้นฐานของสติปัญญาความสามารถความรู้ เพราะฉะนั้นเราต้องให้เข้าถูกกับดาวนะเอาดาวพฤหัสเนี่ยเป็นที่ตั้งถ้าเราจะทำอะไร สิ่งที่จะได้รับ เรามีความรอบคอบข้อมูลเรามาก ผลประโยชน์มันจะได้เต็ม 100% นะจะได้ไม่ถูกบั่นทอนหรือหักคะแนนออกไปนะคะ ระมัดระวังก่อนที่จะลงทุนกันแล้วกันนะจังหวะโอกาสเข้ามาแน่ๆล่ะในเดือนนี้ในเรื่องของเงินเงินทองทองนะเข้ามาหลากหลายทางให้เราได้หยิบได้จับก็ต้องระวังด้วยกันแล้วกันนะแล้วก็ค่าใช้จ่ายเดือนนี้ก็อาจจะเกี่ยวข้องกับคนในครอบครัวแล้วก็บุตรหลานบริวารของเราซะส่วนใหญ่นะคะแล้วก็ ในเรื่องของการงานล่ะ การงานในเดือนนี้ดาวเจ้าเรือนการงานเนาะวันที่1ถึง13อยู่ในภพปุตตะการงานต่างๆก็มีไอเดียได้รับงานสำคัญได้นำเสนองานถูกอกถูกใจผู้หลักผู้ใหญ่ได้รับผิดชอบงานแล้วได้พูดคุยประสานงานใกล้ตัวกับผู้ใหญ่เพื่อนร่วมงานให้การสนับสนุนส่งเสริมได้เป็นอย่างดีนะคะแต่ว่าในการทำงานต่างๆของเรานั้นน่ะให้ระมัดระวัง การพูดคุยติดต่อสื่อสารกับเพื่อนร่วมงานนะตรงนี้ให้ระมัดระวังด้วยกันละกันนะคะมันมีการเข้าใจผิดอะไรกันบางอย่างเอกสารมีความผิดพลาดตรวจสอบให้รอบคอบในเดือนนี้ ต้องดูห่วงในเรื่องของความรอบคอบ ดูตรงนี้ให้เป็นหลักนะคะเพราะว่าถ้ามันเกิดเหตุเราจะถูกเหมือนถูกตำหนิแล้วเราจะรู้สึกเฟลเยอะกว่าคนอื่นนิดนึงนะสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกในช่วงจังหวะนี้นะคะแต่ว่าโอกาสดีๆในการทำงานมีเข้ามาล่ะแต่หลังช่วงวันที่14เป็นต้นไปเนี่ยดาวเจ้าเรือนกัมมะเข้าไปอยู่ในภพอรินะ น่าจะเหน็ดจะเหนื่อยพอสมควรปัญหาน่าจะเข้าลุมเราคนเดียวทีเนี้ยก็ตั้งสติกันแล้วกันเนาะคือยังไงดาวพฤหัสของเราก็สวยอยู่ถ้าเกิดปัญหามาลุมมาตุ้มเข้ามาหลายๆทางเนี่ยมันมีดาวหลายๆองค์เข้าไปอยู่ในภพอรินะทีเนี้ยในเรื่องของปัญหาอาจจะต้อง ทุกคนโหมเข้ามาหาเราหมดทีนี้ตั้งสตินะคะต้องตั้งสติแล้วก็แก้ทีละจุดละกันเนาะเพราะว่ามันมีบางจุดอาจจะมีคำพูดบางคำทำให้เราหมดกำลังใจขาดกำลังใจแล้วก็มีอารมณ์ขึ้นบ้างอันนี้ให้ตั้งสติมันจะได้ไม่เกิดเหตุเรื่องพวกนี้เกิดขึ้นเนาะ ระมัดระวังในเรื่องความสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงานเอกสารอย่างที่บอกนะคะแล้วก็ระวังเรื่องสุขภาพด้วยสุขภาพส่วนใหญ่เหมือน จะเกิดจากการทำงานของเรางานหนักเกินไปเครียดเกินไปในเดือนนี้นะคะให้ระมัดระวังการเจ็บป่วยที่เกิดจากการทำงานของตัวเองนะดาวพระอาทิตย์มาจากภพการงานนะและบางทีอาจจะถูกคนอื่นดูถูกก็ให้ใจเย็นๆในเดือนนี้นะคะก็ดาวพระอาทิตย์นะเป็นดาวแห่งเกียรติยศชื่อเสียงศักดิ์ศรีเนาะมาอยู่กับดาวพระราหูนะส่วนมาก จะโดนหยามเกียรติอย่างเงี้ยค่ะให้ระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์เขาจะพูดอะไรเราพิสูจน์ด้วยฝีมือด้วยการกระทำของเราก็แล้วกันนะคะชาวลัคนาราศีพิจิกนะในเดือนนี้ก็จะเจอประมาณนี้เนาะปัญหาเข้ามาถ้าเราใจเย็นเราก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีเพราะอย่างไรก็มองว่าจุด จุดของดาวตัวเองก็มีคู่มิตรอยู่ด้วยเนาะแล้วก็ดาวพฤหัสเองก็มาอยู่ในมุมดีนะเราเลือกในเรื่องของความดีๆการตั้งสติได้ต่างๆเนี่ยให้ตัวเองค่อยแก้ปัญหาทีละจุดระวังเรื่องอารมณ์อย่างเดียวเนาะชาวลัคนาราศีพิจิกนะการงานก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีเนาะ ในเรื่องของคู่ครองคนรักเดือนนี้คู่ครองคนรักก็เข้าอกเข้าใจกันดีถ้าเกิดมีปัญหาก็พูดคุยปรึกษาให้คำปรึกษากันได้เป็นอย่างดีนะแล้วก็ข่าวดีของชาวลัคนาราศีพิจิกก็คือ ดาวพระราหูออกจากภพปัตตนิละที่ก่อนหน้ามันมีปัญหาพูดจากันนิดหน่อยก็มีปัญหากันเยอะแยะเนี่ยเข้าใจผิดกันอะไรต่างๆนานาเนี่ยช่วงนี้ก็เบาลงเนาะหรือว่าบางคู่ปัญหาหนักมากอาจจะ แตกหักกันไปแล้วเลิกรากันไปแล้วก็มีเป็นบางคู่เนาะอันนี้ก็เราก็คิดซะว่าไม่ใช่คู่ของเราก็แล้วกันนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวก็อาจจะ สำหรับคนที่ ต้องแตกหักกับคู่ครองไปเนี่ยเพราะว่าดาวพระราหูก่อนหน้านี้มะเร็งรักเขาเรียกว่าดวงแตกเรื่องคู่เนาะถ้ามันแตกไปแล้วเราต้องทำใจเพราะว่าจังหวะดาวพฤหัสเข้ามาอยู่ภพปุตตะก็เดี๋ยวก็จะได้เจอคนที่ถูกใจนะคะถ้าสมมุติมันมีในเรื่องของ ความ ไม่เข้าใจคู่ครองหรือว่าได้ หย่าร้างจากกันไปอย่างเงี้ยนะในจังหวะนี้ก็เดือนนี้ก็มีเกณฑ์ได้พบคนใหม่แหละนะคะแต่ถ้าสมมุติปัญหามันถูกคลี่คลายและจับมือกันมาผ่านอุปสรรคปัญหามาด้วยกันแล้วเนี่ย ก็ มันไม่มีดวงแตกละแต่ในเรื่องความสัมพันธ์ต่อให้แบบเดือนนี้ได้อยู่คู่กันได้คุยกันบ่อยๆก็ต้องระมัดระวังคำพูดคำจากันให้ดีกันแล้วกันนะคะ มัน อาจจะยังมีกลุ่นๆอยู่บ้างอะไรเงี้ยนะคะก็ให้ ดูแลความสัมพันธ์กันแล้วกันแต่ว่าเดือนนี้ก็ดูรักกันดีถ้าสมมุติมีการปรับความเข้าใจกันแล้วแต่มันก็ยังไม่นิ่งมากเนาะแต่มันดีตรงที่ว่ามีอะไรเดือนนี้ถ้าสมมุติคนที่มันยังไม่ได้เลิกไม่แตกหักอะไรกันเนี่ยก็ได้พูดคุยกันมากขึ้นได้ เหมือนปรับตัวกันได้ดีขึ้นนะคะเดือนนี้ ประมาณนั้นในเรื่องของ คู่ครองคนรักของชาวลัคนาราศีพิจิกนะแต่ถ้าแตกไปแล้วเราก็ต้องทำใจเนาะชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะ ส่วนคนโสดนะช่วงนี้ก็เป็นช่วงจังหวะดีละ ที่จะได้เจอคนถูกใจเพศตรงข้ามเข้ามาให้ความสนใจนะ ก็ เป็นโอกาสดีๆได้พบคนดีๆนะในช่วงนี้นะคะ ก็สำหรับสุขภาพของชาวลัคนาราศีพิจิกก็ อย่างที่บอกเมื่อช่วงต้นเดือนเนาะดาวตัวเองเนี่ยเข้าไปอยู่ตรงภพสหัชชะคู่กับดาวพระเสาร์เนี่ยระมัดระวังในเรื่องของการเดินทางอุบัติเหตุนิดนึงนะคะ ส่วนเรื่องสุขภาพเนี่ยจริงๆมันจะเกี่ยวข้องนะจะเกี่ยวข้องกันกับ คนรอบตัวเราเนาะให้ดูแลคนรอบตัวเราให้ดีแต่ว่า ถ้ามันเกิดมีการเจ็บป่วยของตัวเองเนี่ยเดือนนี้คือมันก็มีบ้างแหละอย่างที่บอกที่ว่าทำงานจนหนักจนเกินไปเครียดจนเกินไปก็ก่อให้เกิดเป็นในเรื่องของการเจ็บป่วยเกิดขึ้นได้นะแต่ว่าการเจ็บป่วยที่เกิดขึ้นน่ะมันมีเกณฑ์ที่จะรักษาได้เนาะเพราะว่า ถ้าสมมุติไปหาหมอก็จะเจอหมอดีอะไรประมาณนี้เพราะดาวแห่งการรักษาตัวเองเนี่ยคือดาวพฤหัสบดีเข้ามาอยู่ในมุมดีแต่เราไม่ป่วยดีกว่าเนาะให้ดูแลสุขภาพของตัวเองเพราะว่าถ้าเดือนนี้จะป่วยมันจะป่วยจาก การทำงานหนักการกระทำของตัวเองซะส่วนใหญ่นะคะจากลัคนาราศีพิจิกเนาะ ตรงนี้ดูแลตัวเองด้วยกันแล้วกันนะคะการงานเข้ามามีจังหวะดีๆเข้ามาโอกาสดีๆเข้ามา เดือนนี้ยังไงผู้หลักผู้ใหญ่ก็เอ็นดูเนาะต่อให้ปัญหาอะไรเข้ามามากมายนะคะ เพื่อนร่วมงานก็ช่วยประสานงานพูด ช่วยประสานงานกันดีให้ความร่วมมือในเรื่องของการทำงานอย่างดี ห่วงเรื่องของการประสานงานการพูดคุยนะอันนี้เน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งเนาะในเรื่องของถ้าเกิดในเรื่องของเกี่ยวกับงานนะขอไปย้ำอีกทีตรงนี้ละกันนะคะแต่ว่าการเจ็บป่วยอย่างที่บอกก็ระวังสุขภาพของตัวเองนะคะ ก็ในเดือน เมษายนนี้ก็คงจะ ขอจบคำทำนายของชาวลัคนาราศีพิจิกไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนเนาะต้องขอขอบพระคุณที่ติดตามกันมาโดยตลอดขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ